กดตัวดีๆมึงไม่ออก กูกดตัวหลอกๆแม่งเลย
You're either perfect or you're not me.
ถ้าวันนี้กูกดมึงกูได้ unique ป่าวะกิว ไอ้เหี้ย แม่งกูทำอะไรวะ มาครับน้องๆ พี่จะรีวิวเซล unique ให้ดูเอง วางโคตรถูกตีตั้ง 800 โอ้โห นี่มัน meta ชัดๆ โอเค เก็บคิวร่างแรกเสร็จละ อีโวแม่งเลย โอเค ต่อไปก็หาหมายเลข 18 ดูด เอ้ย ไม่ใช่ ไปฟาร์มเพิ่ม damage เด้งจากร่างแรกตอน 10,000 เป็น 50,000 แล้ววะ ตีแรงขึ้นตั้ง 5 เท่าเลยว่ะแชทเชี่ยเอาละในที่สุดพี่ชายก็จะ perfect สักที EVO แม่งเลย ที่เหลือก็เก็บให้ได้ 150 แต้มเพื่อจะทำให้พี่ชาย perfect ได้มากกว่านี้อีก Oh my god กูฟาร์มกี่วันเนี่ยเฮียพี่ลองเอาเซลไปเล่นอีเวนต์ล่าสุดมา damage พี่แม่งอันดับหนึ่งเลยว่ะน้องๆ นี่ขนาดเอาเซลมาเป็น damage ตัวเดียวนะเนี่ยทำได้ขนาดเนี้ยโอ้โห เอาเฮ้ยแอร์หลุดแต่ไม่เป็นไรเพราะเรามีเซล unique อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวตีอีกนิดเดียว โอ้เฉยๆครับเฉยๆครับน้องๆเฉยๆครับเซลพี่แม่งโคตรแบก วันนี้แหละ จะเป็นวันที่อ้ายได้เซล super perfect แต่เดี๋ยวกูเรียนรายการมายังไง หลังจากที่อ้ายได้เตรียมตัวมา 1 สัปดาห์ ในที่สุดเซลก็จะกลายร่างเป็น super perfect อุ๊ย ลืมเก็บคิว เอาละรอบนี้แหละเซลโอโอโอเฮียเดินติดเอาละรอบนี้แหละเซลอ้ายจะกลายเป็น super perfect
How? Because, Prince, like a soon to be broken man once said, you're either perfect or you're not me.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย double S double S attack อุ้ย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 ลมกายภาพสุดโหดเลยว่ะแชท พี่ว่า meta ยาวๆแน่เลยว่ะ กูลืมไปเกมนี้มีฮินามินี่ว่ะ โอเค เซ็ตทุก buff และไหนดูซิ771,000 ทุกๆ 5 วินาทีระยะ 40.4 เทียพอๆกับฟรีเลนแบบไม่มี trace เลยว่ะไอ้น้อง